สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้มีอะไร คลิปนี้มีอะไรก็คือ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ยังไงเนี่ยเรามารอลุ้นกันกับงานแฟนมีตที่เวียดนามนะคะหลิงออมน้องไปต่อกันยาวๆเลย week นี้ไป on tour ที่เวียดนามนะคะ แต่ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ พี่จีนมาอีกแล้วครับท่านนะคะ หลายคนถามหา พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ มาอีกแล้วครับท่าน พี่สาวจีนเอว่าเงินเขาเหลือ คืออะไรรู้ป่ะ เหมือนวันนี้เขาก็ให้พี่หลิงอีกแล้วว่าบ้านเดี่ยวพี่หลิงอีกบ้านนึงอ่ะให้อะไรอะเอ มันมีเทศกาลอะไรหรอ ไม่มีเป็นวันพิเศษอะไรหรอ ไม่มี ให้เนื่องจากอะไรมาดูกันนี่กล่องเงินอันนี้เลยค่ะ บอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์สนับสนุนการเปิดตัวละครเรื่องใหม่ onlyyou เดี๋ยว onlyyou เขาเปิดกันไปนานแล้วนะ พี่สาวจีนก็ตอนนั้นก็เหมือนมีจะให้อั่งเปาอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับเปิดเรื่องใหม่ไปแล้วนะ ให้ดอกไม้เงินหรืออะไรให้กำลังใจน้องไปแล้วนะ ก็อยากจะให้จะทำไมล่ะมาดูกันหน่อยว่าเขาเขียนว่าไงนะคะ พี่สาวจีนบอกว่าจะอยู่ตรงนี้เพื่อหลิงเสมอ หากเปรียบเป็นคำพูด ฉัน CN แต่เขาเรียกตัวเองว่าน้องนะ น้อง CN ก็คือหลิงหลิงควง CN อะน้อง CN อะชอบแสดงความรักผ่านการกระทำมากกว่า คือฉันไม่ชอบพูดแต่ฉันชอบทำเลยนะคะ พอรู้ว่าจะมีละครเรื่องใหม่กำลังถ่ายทำใช่ป่ะ น้อง CN ก็ได้ส่งกล่องเงินแล้วก็เค้กเงินไปให้หลิงหลิงล่วงหน้าแล้ว ขอให้ละครเรื่องใหม่ onlyyou ประสบความสำเร็จนะคะ รอชมหนุ่มหล่อตะวันอยู่ค่ะ จีบพี่หลิงอีกแล้วน้องออม พี่สาวจีนจีบพี่หลิงอีกแล้ว ไหนซูมกันเข้าไปสิคะว่า ดอกไม้เงินกับเค้กเงินเป็นอะไรกันบ้าง ไหนขอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอเปิดนิดหนึ่ง เอาไปก่อนเลยค่ะ กล่องเงินอันนี้มูลค่าทั้งหมด เป็นรูปหัวใจด้วยนะ ไม่จีบได้ไงอ่ะ 50,000 ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดเทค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  5,200 หยวน ตีเป็นเงินไทยก็คือ 24,500 บาท คือเงินสดที่ว่าให้แบงค์สีแดงเป็นปึกๆก็ว่าสวยแล้ว การจัดรูปทรงอะไรดอกกุหลาบหลายสีมาแบบสวย คือเขาจะให้เงินสดก็ได้อะก็ให้ไปเลยตรงๆแค่นี้ก็ดีใจแล้วใช่ปะนะใครได้เงินเป็นรางวัลก็ดีใจนี่ยังจัดพิถีพิถันใส่กล่องดอกไม้มามอบให้อ่ะ ไหนมาอีกซิเค้กเงินนี่ต้องมีนะคะต้องมี prop จัดเป็นอย่างนี้เลยเป็นตั้งๆอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ดูมีทั้งม่วงทั้งแดงนะ เท่ากัน 5,200 หยวน 24,500 บาทแล้วเขาก็บอกมีคนนี้ให้นะมีแม่เตียนมีเปาเปานะคะร่วมกัน0524อะไรก็เป็นรหัสเขานะร่วมกันออกทุนในการให้ครั้งนี้ คือเงินเหลือ นี่เหลือๆของเขาแบบอยากจะให้ก็ให้อะไม่มีอะไรอะเนี่ยของให้ควงหลิงหลิงใน onlyyou นะ ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ โชคดีโชคดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้จำได้คุณว่าเขาเหมือนเขาเคยให้ไปแล้วนะ ในโอกาส onlyyou อะไรสักอย่างอะไม่รู้ล่ะคือวันนี้มันอยากให้มันก็จะให้จะทำไม ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ดีใจกับพี่หลิงไปด้วยสิคะนะคะคุณน้อง CN นะไม่ใช่แม่นะเขาแทนตัวเองว่าเขาน้องนะ อ่ะไหนมาดูสีส่วนของน้องออมนะคะวันนี้ดีเดย์ตอนเย็นนี้เองค่ะก็ วันที่ 18 กุมภาพันธ์นิตยสาร Dry Magazine นะคะต้อนรับฉบับพิเศษเดือนวาเลนไทน์ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ Collectible Dry เวอร์ชันภาษาจีนวางจำหน่ายแล้วใครจะสั่งต่างประเทศไปสั่งได้นะคะเขามีลิงก์ไว้ให้ นะเขาบอกถ้ายอดขายทะลุ 4,000 เล่มนะคะก็จะมีการจับฉลากเพื่อแจกรูปโพลารอยด์4รูปพร้อมลายเซ็นของน้องออมนะ แล้วใครที่แบบเป็น4อันดับแรกอะนะคะก็จะได้รับรูปถ่ายโพลารอยด์ต้นฉบับพร้อมลายเซ็นด้วยอีกคนละ1รูป อันดับยอดขายจะเปิดเผยเป็น public หลังสิ้นสุดการขาย เขาจะเปิดขายก็ จำได้ก็ภายในเดือนนี้เนอะ18 ถึง 20อะไรสักอย่างอะนะขออภัยนะคะถ้าใครอยากจะซื้อเนี่ยก็ เขามีรับสั่งซื้อโดยตรงแล้วก็ส่งมาต่างประเทศนะถ้าสนใจก็เดี๋ยวไปตามได้ใน X ในIG มีคนรับหิ้วอยู่นะคะเป็นฉบับพิเศษของน้องออมพี่สาวจริงก็ฮือฮากันเดี๋ยวยอดขายมันคงมีออกมาอันนี้เดี่ยวของน้องออมเลยนะไม่มีพี่หลิงนะ อันนี้เดี่ยวของน้องออมโดยเฉพาะ แล้วก็เนี้ยวันนี้ไปเจอมาคลิปหนึ่งนะเป็นเก็บตกหลังงานแฟนมีฝูโจวแสดงเดี่ยวของน้องออมคิดว่าช็อตเนี้ยหลายคนคงได้ดูแล้วมาดูพร้อมกันอีกครั้งค่ะ
จริงๆอ่ะฉันชอบแต่งตัวแบบนั้นนะ คุณออมคะชอบหลิง ฮัลโหลเจเจ ฮัลโหลเจเจ help me เจเจออมหลิง help me
เกี่ยวกับออมหลิงหลิงออมก็มาอีกแล้ว เป็นประเด็นพี่สาวจริงก็ยกขึ้นมาพูด เป็นที่โจษจันกันมากกับช็อตนี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาพูดหลายวันแล้วนะ เขาก็แบบค่อยๆเก็บตกมาทีละช็อต คือต้องบอกก่อนว่างานแฟนมีตหลิงออมอะนะคะ เขาจะมีให้เก็บตกทีละช็อต แล้วเขาจะหลังวันงานแล้วเขาจะค่อยๆทยอยออกมาถกกัน ว่าช็อตเนี้ย พี่หลิงพูดอย่างเงี้ย มันแปลว่าอะไรนะ เขาจะมาวิแคะกัน วิแคะเหรอ วิเคราะห์ วิเคราะห์ วิแคะอะไรก็ว่าไปแหละ ส่วนของน้องออมก็เหมือนกัน น้องออมพูดอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไร ไหนเรามาดูพี่สาวจริงกันหน่อยสิ เขาบอกว่า เนี่ยนะ เขาวิเคราะห์นะ อันนี้คอมเมนต์จากพี่สาวจีบอก เอาจริงๆนะ พวกเธอไม่เข้าใจเอง นะ ว่าทำไม น้องออมถึงต้องมาแบบยืนยันว่าต้องเป็นหลิงออม ไม่ออมหลิงอะคือน้องออมไม่ชอบ จริงๆอะน้องออมอะอยากจะเป็นออมหลิงแหละ ตอนแรกอะแต่ว่าเจเจอะไม่เอาด้วยนะ น้องออมก็เลย โอเค โอเค หลิงออม หลิงออม เขารู้ได้ไงอะ จริงๆก็คือที่ฟังจากปากพี่หลิงและน้องออมนั่งอยู่ด้วยพี่หลิงบอกว่า ไม่ใช่พี่หลิงอะโอเค ได้หมดเลยจะหลิงออมออมหลิงพี่หลิงโอเค แต่น้องออมไม่ชอบออมหลิง นะ ใช่ไหมแต่พี่สาวจริงก็บอกจริงๆพวกเธอไม่รู้เรื่อง น้องออมตอนแรกจะทำตัวเป็นออมหลิง แต่เจเจไม่ชอบ น้องออมก็เลยเออเออเออออมหลิงเออหลิงออมก็ได้ นี่นี่นี่เขาบอกเขาวงใน ไม่ใช่หรอกนะ ถัดมาบอก เอาจริงๆนะ ฉันน่ะก็ชอบออมหลิงนะ ฉันน่ะยืนอยู่ฝั่งออมหลิงแหละ แล้วก็แต่เอาจริงๆ ก็คือน้องออมอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ แต่งหล่อขึ้นมาคือโคตรหล่อนะ แต่ว่า สุดท้ายหลังๆอ่ะ มันก็ชอบเอาพี่หลิงอ่ะ ใช่ไหมเป็นโพซ้ายก่อนใช่ไหม แล้วหลิงหลิงก็ขี้อายอ่ะ ก็จะเห็นว่าหลิงหลิงก็เป็นแบบนั้นอ่ะนะ ส่วนเอาจริงๆน้องออมอ่ะ ไปทางหล่อโคตรหล่อเลยนะ แต่ว่าน้องออมก็ชอบบอกว่าพี่หลิงอ่ะหล่อมาก เมื่ออยู่ส่วนตัวด้วยกัน ฉันอ่ะเป็นคลิปคู่นะ แต่เอาจริงๆใจฉันอ่ะสนับสนุนหลิงออมมากกว่า แล้วก็แต่สำหรับพวกเขาแล้วเอายังไงก็ได้อ่ะ ส่วนตัวเลยเอาเลยที่น้องเขาชอบ น้องเขาจะหลิงออมจะออมหลิงอะไรอ่ะ ฉันเป็นแฟนคลิปคู่อยู่แล้วอ่ะ ได้หมด จะออมหลิงหลิงออมได้หมด นะคะ คนนี้บอกว่าเอาจริงๆนะ อันนี้อีกคนนะเขาบอกก็ขอเป็นแค่จะหลิงออมออมหลิงอะไรก็ตามขอแค่เป็นสองคนนี้ก็พอแล้วไม่ใช่หรอ จริงๆฉันก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเลยนะว่าพวกเขาจะยืนอยู่โพไหนอะไรกันจะสลับกันอะไรฉันไม่ขัดเลยเพราะว่าขอแค่เขาอยู่คู่กันอะโลกมันก็สดใสขึ้นทันที นะ ข้อกำหนดเดียวของฉันเลยนะเงื่อนไขเดียวเลย ต้องเป็นคนสองคนนี้เท่านั้นแต่พวกเขาจะออมหลิงหลิงออมได้หมดขอให้เขาอยู่คู่กัน นะฉันไม่สนใจอะไรเลยอย่างอื่นนะขอแค่อย่างเงี้ยขอแค่เป็นสองคนเนี้ยเท่านั้น นะคะเธออย่าจริงจังมากเธอใจเย็นฉันแค่ล้อเล่นจริงๆเราโอเคทุกอย่างเลยตราบใดที่เป็นน้องหลิงน้องออมจะยืนอยู่ฝั่งไหนอะไรฉันได้หมดนะเท่าที่ดูอย่างเงี้ยคือส่วนมากก็คีปคู่นะไม่ได้คีปเดี่ยวอะไรจะยังไงก็ได้ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นนะจ๊ะ เอาจริงน้องออมเขาก็ล้อเล่นแหละโทรไปก็กลัวว่าพี่หลิงจะโกรธไงก็เลยแกล้งโทรไปบอกว่านี่ทุกคนกำลังเรียกร้องให้เป็นออมหลิงอะไรอย่างเงี้ยกลัวพี่สาวโกรธเขาก็แซวกันนะคะ หลายคนบอกว่า จริงๆอ่ะน้องออมอ่ะหล่อนะ แบบแต่งหล่อได้คือคู่นี้อย่างที่บอกอะค่ะเป็นคู่ที่แปลกเขาสลับโพกันได้ มันน้อยนะหลายคู่ที่แบบสลับไม่ได้นะคือถ้าซ้ายก็ต้องซ้ายอะ ใช่ไหมหลายคู่ GL อะสลับไม่ได้แต่คู่หลิงออมเป็นอะไรที่แปลกกว่าเพื่อนคือสามารถสลับโพกันได้เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องที่3ค่ะพี่สาวจีนมาแล้วบอกเรื่องที่3ขอเลยนะ ขอเป็นออมหลิงบ้างเขาอยากดูแบบเคมีใหม่ๆคือคุณเข้าใจป้ามนุษย์ขี้เหม็นก็อย่างนี้แหละนอกจากขี้เหม็นแล้วก็ขี้เบื่อด้วยค่ะคุณถ้าสองเรื่องหลิงออมแล้วนะคะเรื่องที่3เขาแบบมาเลยอะขอออมหลิงบ้างอันนี้เป็นแค่ความเห็นบางคนนะแต่หลายคนก็เห็นด้วยอยากดูอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้เป็นสองคนนี้ได้หมดได้หมดนะ มาดูพี่สาวจีนต่อค่ะคนนี้บอกว่า เอาจริงๆน้องออมก็แกล้งปฏิเสธไม่ชอบไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆอ่ะชอบ <laughs> นะคะเพราะว่าเขาดูจากคลิปนี้ไงที่น้องออมบอกว่าจริงๆอ่ะส่วนตัวน้องออมชอบแต่งตัวเป็นลุคพี่กรณ์นะอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่อะเด้น้องออมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยอ่ะนะตอนแต่งเป็นลุคพี่กรณ์อะไรอย่างเงี้ย นะฉันจะเล่าให้ฟังฉันไปดูหน้าเวทีใช่ป่ะฉันก็ตะโกนเสียงดังมาจากข้างหลังเลยว่าออมหลิงออมหลิงแต่คนข้างๆฉันอ่ะเขาก็ไม่พูดอะไรใช่ป่ะแล้วเขาก็บอก เธอเป็นออมหลิงเหรอ แต่ฉันอะหลิงออมแล้วก็หน้าเฉยๆอ่ะเขาก็ซีดเลยค่ะแบบ <laughs> นะคะเขาเล่าบรรยากาศหน้าเวทีตอนนั้นเขาบอกออมหลิงออมหลิงแต่คนข้างๆคนหน้าเฉยๆเลยนะแล้วบอกเธอออมหลิงเหรอ ฉันหลิงออม เอ้ยมันจะไฟกันไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ นิ่งไปชั่วขณะแบบสตันอะแบบ เขาก็แค่เล่าอะนะคะ นะก็เป็นเรื่องขำๆนะเราก็มาคล้ายๆเราเหมือนไปอยู่ในเหตุการณ์ไงดูว่าพี่สาวจีนเขาเจออะไรกันบ้างในหน้าเหตุการณ์หน้าเวทีตรงนั้น นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเอาจริงมีความสุขหมดเลยไม่ว่าจะออมหลิงหลิงออมได้หมดนี่นะคะ เขาบอก หลายคนก็อยากเห็นออมหลิงบ้างนะ เขาบอกเรื่อง3นะขอให้ทั้งคู่อ่ะอันนี้น่าสนใจความเห็นนี้นะคอมเมนต์นี้นะเขาบอกอยากให้เล่นเรื่องคุณหนูกู้กับคุณหนูชีอ่ะตอนแรกเอกก็อะไรอะไรอะไรเนี่ยอยากเห็นหลิงออมเล่นน่ะอยากเห็นหลิงหลิงอ่ะโดนบทพันยาทำร้ายแล้วร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ยแบบอยากเห็นพี่หลิงอ่ะเป็นบทแบบว่าถูกแฟนต่อว่าแล้วทำให้พี่หลิงต้องร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอก แล้วหลายคนบอกใช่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 นิยายเรื่องนี้ดีมากเลยนะถ้าทำเป็นซีรีส์ก็อยากให้คู่เนี้ยได้เล่นว่ะ ฝันไปเถอะใครจะไปลงทุนกับละครเรื่องนี้แต่จริงๆอ่ะเรื่องนี้มันดีมากเลยนะ แล้วเขาก็เขียนน่ะตอนแรกเอกก็อะไรเรื่องอะไรนะคะคือชื่อภาษาอังกฤษเขา อันนี้เอไม่รู้เขาแปลถูกมั้ยนะเขาบอก Double A Female นะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าชื่อภาษาจีนคือถ้าแปลก็คือคุณหนูกู้กับคุณหนูชี นะคะก็คือคนละแฟ่คุณหนูกู้กับคุณหนูชีชื่อเรื่องเหมือนไม่ค่อยนี่เลยเนาะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเจนนี่เขาบอกเฮ้ยเรื่องนี้สนุกสนุกใครก็ได้ไปบอกช่อง3ให้ทำบ้างเด้เอาเรื่องนี้มาทำเลยนะเอ๊ะพอเขาพูดอย่างนี้นะเอก็เลยให้สงสัยเอ๊ะมันเรื่องอะไรคือเหมือนเป็นที่โจษจันกันในหมู่โซเชียลคนจีนว่า เฮ้ยอยากให้ทำเรื่องนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะไหนมาดูเซมันคือเรื่องราวอะไรนะคะอยากรู้มะเฮ้ยพอเอไปอ่านแอบ spoil มันน่าสนใจมันมีมิติว่ะนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเลยค่ะเอาเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวนี้นะสนุกอ่ะเดี๋ยวมาเลยค่ะ เรื่องของ เรื่องนี้นะตัวเด่นนะจะเป็นผู้หญิงสองคนใช่ป่ะเขาบอกว่าเรื่องย่อนะเขาบอกมีผู้หญิงสองคนที่มีชื่อคล้ายกันแล้วอยู่ในวงการบันเทิงใช่ป่ะ คนหนึ่งชื่อ ชีซีจืออ่ะชื่อเนี่ยถ้าเอามาทำจริงๆถ้าช่องสามมาทำจริงอาจจะเปลี่ยนได้นะแต่แบบให้มันเขาโครงนะ แบบยังไงเขาเรียก based on เรื่องนิยายเนี้ยนะ ชีซีจืออ่ะนะอีกคนชื่อกู้ซีจือคือเขาชื่อเหมือนกันแต่คนละแซ่คนหนึ่งแซ่ชีคนหนึ่งแซ่กู้นะคะอ่ะเขาบอกว่ามีเพราะอีกฝ่ายเพียงเพราะอีกฝ่ายอ่ะไม่เพียงแต่แย่งภาพยนตร์ของอีกฝ่ายไปเล่นเท่านั้นแต่ยังไปแย่งแฟนเก่าของเธอด้วย นะคะเนี่ยเลยยิ่งทำให้คุณหนูกู้อ่ะนะมีความแค้นกับคุณหนูชี ก็คือกู้แค้นชีนะคะ และชอบ ที่แล้วกู้เนี่ยเขาเพราะว่าเอาใหม่นะคุณหนูกู้อ่ะโดนให้เอสรุปง่ายๆนะคือเอางี้ละกันเดี๋ยวบอกชื่อแซ่เดี๋ยวมันจะงงๆเอามิสเตอร์จีกับมิสเตอร์คิวเอ้ยไม่ใช่มิสเตอร์มิส นะคะเป็นเรื่องของมิสจีกับมิสคิวมิสจีเนี่ยเขาสองคนนี้เขามีชื่อเหมือนกันแต่คนละแซ่และอยู่ในวงการบันเทิงเดียวกัน เท่าที่เออ่านเรื่องย่อนะดูเหมือนว่ามิสจีเนี่ยจะมีความแค้นกับมิสคิวเพราะมิสคิวเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สุด perfect นะคะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง นะแล้วมิสคิวเนี่ย ยังไงอะแบบว่า ไปแย่งแฟนเขาโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวเองไม่แน่ใจนะสร้างความขุ่นแค้นใจให้กับมิสจีมากๆแล้วคุณหนูจีเนี่ยก็เลยแบบจะมาล้างแค้นใช่ป่ะด้วยการแซงเป็นเพื่อนกับคิวอะนะ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าในขณะที่คิวก็เป็นผู้หญิงตรงไปตรงมาแล้วก็แบบตามสไตล์สาว perfect อะค่ะถ้าให้คิดนะก็เป็นแบบเหมือนคุณดิวอะ คุณดิวแล้วเกี่ยวอะไรให้มันรู้ไงผู้หญิง perfect แล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วแบบ อยู่ดีๆโชคอะไรทุกอย่างมันก็เข้ามาเองอะภาพยนตร์ก็ได้เล่นผู้ชายก็มาหลงรักเองโดยที่ไม่รู้ว่าไปสร้างความเจ็บแค้นให้กับผู้หญิงอีกคนนึงอะใช่ไหมแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เลยแบบ เธอดีนักใช่ไหมคือมันอะก็เลยแบบแกล้งมาเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็แทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายคือไงรู้ป่ะ เดี๋ยวมาดูสุดท้ายคือ spoil เลยนะกลายเป็นว่าอีคุณหนู perfect คนเนี้ย ทุกอย่างที่มันทำอะไรอะไรไปไม่ได้จงใจอะไรหรอก เขาอะรัก คุณหนูคิวเนี่ย งงป่ะ โอ๊ย งงเนาะงงป่ะไม่งงนะ เข้าใจกันใช่ป่ะอ่ะเอากันง่ายๆอ่ะเปลี่ยนชื่ออีกแล้วกลัวงงมันมี A กับ B อ่ะผู้หญิงสองคนใช่ป่ะชื่อดันเหมือนกันแต่คนละแซ่แซ่ A กับแซ่ B แล้วกัน เล่าอีกครั้งหนึ่งนะเผื่อใครแบบตามไม่ทันตามทัน A จะเล่าทำไม เพื่อลำดับความคิดตัวเอง นะ B เนี่ยเป็นผู้หญิง perfect เลยนะแล้วจะบอกให้คือเขาบอกว่า B เนี่ยถ้าให้เล่นนะถ้าดูตามนี้นะนี่เอไปดูมาเขาทำมาเป็นผมสีทองอย่างนี้ก็ต้องใครล่ะคะก็ต้องเป็นน้องออมอ่ะต้องเล่นเป็นบท B ยาย B เนี่ยคือแบบว่า perfect เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เอดูกันนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยายบีเนี่ย ยายบีอ่ะไม่ perfect แต่ยายเออ่ะยายเอคือต้องเป็นพี่หลิงเพราะเขาทำเป็นรูปผมดำเลยอ่ะคุณ เขาทำเป็นรูปผมดำนะยายบีเนี่ยคนที่ไม่ perfect เนี่ย อันนี้คือในบทละครนะ อยู่วงการบันเทิงเหมือนกันใช่ป่ะยายบีอ่ะไม่ perfect แต่ยายเออ่ะ perfect ยายบีเนี่ยเขาว่ามาเป็นตัวละครผมทองเงี้ยจะให้คิดยังไงได้ก็ต้องเป็นน้องออมเรานั่นแหละเล่นถ้าจะเป็นสองคนนี้นะถ้าจะเป็นหลิงออมน้องออมอ่ะต้องเล่นบทบีบทบีคือไม่ perfect แล้วก็แบบว่าเนี่ย ตัวละครสำคัญนะคือยายบีที่ว่าจะให้น้องออมเล่นเนี่ยนะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เลยพอเข้าวงการ ครั้งแรกก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยทำไมชื่อเหมือนกับตัวท็อปของวงการเลยอ่ะก็คือ คุณเอเนี่ยคุณเอซึ่งจะรับบทโดยพี่หลิงเนี่ยคนนั้นน่ะ perfect นะคะเขาบอกบีเนี่ยไม่เพียงแต่ถูกเปรียบเทียบกับผลงานของคือน้องออมอ่ะในบทนะไม่เพียงแต่ถูกเปรียบเทียบกับผลงานของพี่หลิงนะ โดยคนรอบข้างในวงการเท่านั้นนะ แต่ยังถูกปล้นโอกาสในการได้รับงานภาพยนตร์งานละครงานอะไรอย่างเงี้ยในวงการบันเทิงนะ แถมแฟนหนุ่มของน้องออมเองก็ยังถูกพี่หลิงอะแย่งไปอีกด้วย นะโดยที่น้องออมอ่ะก็เลยเจ็บแค้นไง พอน้องออมเจ็บแค้นก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆที่จะประมาณว่าแก้แค้นยายบีให้ได้แก้แค้นพี่หลิงให้ได้ อย่างไรก็ตาม พอเนื้อเรื่องมันดำเนินไปดำเนินมาท้ายที่สุด น้องออมกลับพบว่า สิ่งที่พี่หลิงต้องการจริงๆอ่ะดูเหมือนจะเป็นน้องออมเองว้ายเอะอะตอนแรกแล้วว้ายเป็นได้ไงเนี่ยคิดได้ไงอ่ะ บทละครมันดูลุ่มลึกขึ้นนะคือบทเนี้ย มันเคยเห็นอยู่นะแต่พอมาเป็นหญิงๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายๆกับที่เอเคยทำไปคลิปนึงนะไม่รู้ใครจำได้ปะที่เอบอกว่า อยากให้เป็นเรื่องที่สามอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วจะมาหลิงออมหลิงออมแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จะมีตัวเด่นแค่สองคนไม่ได้มันต้องมีตัวเด่นขึ้นมาเป็นตัวที่สามแล้วเป็นชายแท้จำได้ปะแล้วแต่ละคนบอกไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยจะมีโอกาสแล้วชายแท้คนเนี้ยที่เอเคยบอกไปไม่รู้ใครจำได้ปะคลิปนะบอกว่าถ้าเป็นสมัยเจมส์จีเพิ่งเข้าวงการจะเหมาะมากแต่เจมส์จีตอนนี้ไม่ได้แล้วนะต้องหาคนที่หล่ออะไรแบบว่าหล่อแบบ หล่อในระดับพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าถ้าเป็นณเดชน์เพิ่งเข้าวงการต้องเป็นเด็กใหม่ที่แบบ หล่อๆเลยอ่ะแบบความหล่อเทียบเท่ารัศมีของพี่หลิงกับน้องออมอ่ะเอาอย่างนั้นเลยนะต้องหล่อนะแล้วมันจะแจ้งเกิดให้น้องผู้ชายคนนี้ด้วย อาจจะเป็นเด็กใหม่เด็กปั้นช่องสามหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ใช่ไหมช่องสามเด็กเยอะจะตายหาผู้ชายคนนึงแล้วมาลงละคร GL แล้วเป็น GL แนวเนี้ยโดยมันเหมือนชีวิตจริงไงคุณมันต้องมีชายแท้มันต้องคือในสังคมจริงๆอ่ะ Girl Love อะไรอย่างเงี้ย LGBTQ เขาไม่ได้อยู่แต่แวดวงเขาเองป่ะเขาก็ต้องในแวดวงสังคมมันก็ต้องมีชายแท้หญิงแท้มีสเตรทมี LGBT มันจะวนๆกันอยู่ในสังคมนี้แหละถูกไหมมันก็คลุกคลีคลุกเคล้ากันไปนี่แหละ เนี่ยเข้าใจที่เอพูดไปละครเรื่องเนี้ยเอ้ยเหมาะนะแล้วคนจีนพี่สาวจีนอยากให้น้องหลิงน้องออมได้เล่นบทนี้ คือไปไปมามายายบีอ่ะมันอิจฉายายเอเอาเล่ากันแบบบ้านๆเลยนะยายบีอ่ะมันอิจฉายายเอเอาเล่าเป็นอย่างนี้แล้วกันน้องออมในเรื่องนะในบทนะในละครเรื่องนี้ถ้าน้องออมพี่หลิงเล่นนะน้องออมอ่ะอิจฉาพี่หลิงเพราะดันจำชื่อเหมือนกันในวงการบันเทิงแต่ว่าคนละแซ่คนละนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันอดเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยเพราะมันแบบมันเข้าวงการมาพร้อมๆกันใช่ป่ะคนวงการบันเทิงก็แบบเชิดชูพี่หลิงแบบ perfect อย่างง้นอย่างงี้ประมาณว่าสวยรวยเสน่ห์แบบเป็นตัว top แล้วในขณะที่น้องออมกำลังแบบ ต้องมาไต่เต้าอะไรอย่างเงี้ยแบบพอไป cast งานละครงานอะไรก็พี่หลิงได้ตลอดอ่ะมันจะไม่รู้สึกได้ไงใช่ป่ะไม่พองานฉันโดนเธอแย่งไปจนหมดไม่พอไม่ว่าจะถ่ายแบบอะไรเธอก็ได้อันนี้เอเสริมเข้าไปเองนะให้มันแบบสมจริงอะ แม้กระทั่งผู้ชายที่ฉันเล็งเอาไว้เขาใช้คำว่าแฟนเก่าแต่เอไม่รู้ว่าจริงๆเป็นแฟนกันหรือยังนะก็ใช้คำว่าแฟนเก่าก็โดนแย่งไปด้วยคือยายผู้ชายอ่ะยายผู้ชายคุณผู้ชายคนนั้นน่ะนะที่น้องออมรักอ่ะก็ดันไปตกหลุมรักพี่หลิงอีกอะไรอย่างเงี้ยโดยที่พี่หลิงในเรื่องนะคะจะดูเรื่องรู้ราวหรือเปล่าเราไม่รู้ นะแต่ก็โดนแบบก็แย่งมาโดยที่อาจตัวเองอาจจะไม่รู้ตัวคน perfect มักจะไม่รู้ตัวเองว่าเป็นที่หมั่นไส้สำหรับทุกคนอ่ะในชีวิตจริงในสังคมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะเขาได้มาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาเป็นที่น่าหมั่นไส้ของหลายๆคนที่ไม่มีโอกาสตรงนั้นนะเฮ้ยมัน real เหมือนกันนะมัน real เหมือนกันนะ แล้วน้องออมก็มาแกล้งทำดีกับพี่หลิงอย่างนั้นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะหมายจะแทงข้างหลังจนได้เรื่องดำเนินไปจนกระทั่งท้ายที่สุดน้องออมมาพบว่า ทุกสิ่งที่พี่หลิงทำ พี่หลิงกลับมารักตัวน้องออมเองอ่ะคือพี่หลิงไม่ได้รักผู้ชายคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่หลิงหวังดีรักน้องออมในเชิงชู้สาวเฮ้ยมัน แค่พูดแค่นี้ก็เข้าใจกันใช่ป่ะ แล้วเขาวาดมาเป็นตัวละครอย่างเงี้ยคุณจะให้คิดว่าไงอะถ้าเขาไม่ได้หมายถึงไม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่หลิงน้องออมไม่รู้สิมันจะบังเอิญหรือไงไม่รู้นี่มาดูเขาบอกในบทของพี่หลิงกันบ้าง เหมือนว่าพี่หลิงน้องออมจะเล่นแล้วถ้าพี่หลิงน้องออมได้เล่นเขาบอกว่า พี่หลิงนะได้รับบทเป็นคล้ายๆราชินีภาพยนตร์ชั้นนำของวงการบันเทิง เปิดตัวมาก็แบบขึ้นสูงสุดเลยอ่ะได้รับความนิยม popular อย่างมากในอุตสาหกรรมบันเทิงแล้วก็อาชีพด้วย นะคะแต่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะจะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ พี่หลิงอ่ะดันไปถูกดึงดูดใจโดย น้องออมนะคะอยู่ดีก็แบบไปถูกใจน้องออมอ่ะ ทั้งที่น้องออมอ่ะเกลียดพี่หลิงจะตายนะแต่ดูพี่หลิงก็ไม่สนใจว่าน้องออมจะเกลียดเธอความอ่อนโยนและความแข็งแกร่ง ของพี่หลิงที่มอบให้กับน้องออมทำให้น้องออมได้สัมผัสหัวใจอันละมุนของพี่หลิง ทำให้น้องออมเองหัวใจก็ค่อยๆร่วงหล่นซึมลึกขึ้นไปเรื่อยๆ เอ้ยบทบาทมันมีมิตินะคุณแล้วมันจะได้สร้างให้ผู้ชายคนนั้นน่ะได้เกิดด้วยแต่ผู้ชายคนนั้นน่ะอย่าให้เขาบทด้อยนะเขาต้องมีบทอะไรที่เด่นเหมือนกันนะแล้วแบบ มันเลียวมันมีมิติเนี่ยพี่สาวจีนเขาเนี่ยเขา ชอบเรื่องเนี้ยเขาอยากให้ช่อง3ซื้อไปทำเขาบอกว่าเป็นไปได้ยากเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วก็ฝันไป เราก็ฝันไปเหมือนกันแต่ถ้าได้จริงๆนะคุณเอ้ยกระเฮิมกระเฮิมบทมันมีมิตินะแล้วเรามาปรับหน่อยให้มันตรงกับบริบทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มันไม่ได้ยากมากนี่เท่าที่ดูเนื้อเรื่องเนี่ยมันอาศัยการแสดงเท่านั้นแหละมันไม่ต้องไปลงทุนพี่หลิงไม่ต้องไปแบบเรียนบทบู๊เป็นพี่ตะวันเจ็บตัวหนูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วคนอ่ะมันก็ดูง่ายๆไงบทมันง่ายๆอ่ะดูง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้ผู้ชายที่เข้ามาเนี้ยต้องหล่อนะเอาหล่อเลยนะต้องเอาแบบเตรียมจะปั้นคนนี้เป็นพระเอกเลยนะเอาหล่อแบบณเดชน์หรือเจมส์จิตอนนั้นหรือว่าพี่โป๊ปตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือต้องหล่อแบบจะเป็นพระเอกเลยนะไม่เอามันด้อยกว่าพี่หลิงน้องออมไม่เอานะแล้วผู้ชายคนนี้จะได้เกิดตามไปด้วย ไม่รู้สิก็ฝันไปเรื่อยอะคิดเห็นกันยังไงมาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะขออภัยนะถ้าเล่าวนไปวนมาคือมันตื่นเต้นอะแล้วมันจะทำยังไงให้แบบเข้าใจป่ะจะให้มันเข้าใจง่ายๆตอนหลังก็เลยพูดพี่หลิงน้องออมไปเลยเข้าใจง่ายกันดีเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้มาฝากกันก่อนนอนขำๆขายฝันไปเรื่อยมโนไปเรื่อยนี่แหละงานของเรานะคะเอาล่ะขอให้ทุกท่าน ฝันดีมีตังใช้ตื่นมาก็มีตังใช้อยู่ในฝันก็มีตังใช้นะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดี